เผ็ดจ้าดีดีพี่น้อง แจ่วก็ได้ สวัสดีครับพี่น้อง นี่มากินต้มปลานิลนำอ้ายทรายเล็กครับนะ โอ้ย ผักบักแตงครับ นี่ผักกาดห่อพี่น้อง มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ อ้ายทรายเล็กครับนี่ ต้มปลานิลโตไง ลองน้ำจิ้มกัน แซ่บๆ เข้ากับกล้องน้อยๆ แจ่วใส่บักกอกพี่น้อง เผ็ดจ้าดีดีพี่น้อง แจ่วก็ได้ แซ่บพี่น้อง แจ่วครับ
ยางหยัง หมาคาบยางจะไม่ได้อะไรเนี่ย เรื่องแล้ว
อืม
กินกี่อย่าง เป็น
อืม
ที่ไหนล่ะ
พริกจักหน่อยพี่น้อง
ยามันที่เนี่ยนั่นล่ะ
อึ๊บ
ยาก็อยู่เก็บเที่ยวไป วะ
กินคู่มือสิยาเขากินคู่มือบ่
คาโลด
เจ็บเลยก็ที่นี่
แม่งบงแม่งอหย่างแล้วสารพัดแล้วนี่พระกระเจียตั้นไปเลยแห้งหลาย
อืม
อันนี้ก็ว่า อันนี้พวกนี้มันก็ เกิดเอาเองเนี่ยมันเลี้ยงมาเกิดยิ่งเอาเองนี่ ไม่ได้ปลูกไม่ได้ล่ะ
อืมแจ่วครับ อืม
ไม่กินเพื่อกันละเยอะๆ ว่าไปกินกับบาปต้มกับไม่ต้ม อะไรต้มเคี่ยวเคี่ยว
ซดน้ำเนี่ย อืม อืมโอ้กลมกล่อมแรง อืม ขมลำครับ ขมห่วยๆไง
โอ้ มีดบ่หัน หวานแม่มูดมีดไม่เจ็บถึงกับผักเจ้าของมาสร้างมัน
ว้าย ท่านจะ
ด้ามมันบ่แน่นเลย
เที่ยง
ด้ามบ่แน่นฟัน พงรู้ไปซื้อมาว่าง
อืม
ที่เจ็บถึงกับผักแม่น
เนี่ย เนี่ย โอ้ จักร้อยผู้โคตร
400บ่ได้ผลให้เราอยู่
ท่าน
อืม
ผลไหมโอ้ยด้ามรวนเจ็บถึงกับผักเจ้าของ
อืม
ว้าย
มันหั่น
ว่า
เฮ็ดใส่ที่เราได้สร้างมาเดี๋ยวเขาประกาศฟันแห้งไป
เมื่อฟันเที่ยงคอยฟัน โอ้ยเนาะอยากมันมุน
อื
หาบ้านเก็บกัน
ม
โอ้โหมันจะฟันเป็นคน
แหงอยู่บ่เท่านี่ล่ะท่านผมดีอยู่บ่เท่านี่ล่ะ
นะ
นี่ล่ะนี่สุกมันนี่ดีไป
อืม
อื
แหงจังเลย
ม
เว้ย
ครับ
ดีอยู่บ่เท่า เอา ดีอยู่บ่เท่าดีไปเพื่อนมานี่ล่ะ
เด้อเก็บกินโลดเก็บกินโลดสั่งใจมาก เก็บเอากินได้มันสิเก็บมาว่าสิได้ผม
ครับพ่อพี่น้อง
จอบประโยชน์บอก ว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่เมาตามไปเขาดีเลยบ่
มันอันนี้ก็แปลตาย
จอบประโยชน์
ใส่แก้วลำไป
ประกอบน้ำบ้านสิตายเลยก็ว่าตายจักเที่ย ส่วนนี้คนกิน
ยอด
มันดก มันดกมันหนา
อืม ไม่หรอก อืม
ตาพัดเพ่ง
ปลูกหมองสีมันก็บ่ได้เหลือบ่ได้กินได้หยังดอกหาเฮาได้เฮ็ดหยังมันก็บ่ยัง
อืม ครับครับพี่น้อง
นั่นล่ะ เฮ็ดได้ล่ะไปเรื่อยล่ะคือเขา จวด น้ามันจังซั่นแล้วโอ้เจ้า
อื
ก็ได้มันก็บ่ได้
ม
พอสิได้นี่ดอกเฮ็ดไว้เฮ็ด นั่นล่ะ อือ ทำได้จบ ตัวเรา ก็เนี่ย เอาว่าปึ๊ด โอ้ยจะต้นเขียว
เออ
จงไว้จะต้นเขียวไปละ
ใช่มันยังสิงามเลยแต่ที่เพราะว่ามันนั่น มันบ่ได้งามกับม่อนเนาะ
ครับเอาออกปึ๊ด
มันเป็นต่างๆเลยก็จะออกคือกันละ อืม
เอา
อืมโอ้แซ่บพี่น้อง
เอาน้ำมาหด เอาน้ำมาหดน้ำมาหด น้ำมาหดเสียไม่เสียไม่ดีออกเลย
อืม ระวังตะกร้างพี่น้องก้างหลาย ใส่ก้างมันออก ระวังยากครับก้างมัน อือฮึ อืม หอมแดงเรา อืม อืม
เออฉันไม่เห็นน้ำขายเลยกินได้ กินสนิทไปแข่งกันนี่แล้ว เฮ้ยไม่เห็นน้ำกินไม่ได้หรอก
อืม หอม
จังหวะว่าสิกินกันนั้น
อืม
มันจังว่าน่ะ ก็ไปกินเลยฉันก็เฮ็ดน้ำขายกันไปกินได้ แต่แค่นี้กินบ่แข็งอยู่
อืมน้ำกินปลานิลครับ
จ้าเราเสียดายว่าสิตักกินเราเสียดายได้ที่คุณหน่อยเรา
ไม่เสียดาย
เออ
โอ้ยกบมัน มัน
มันจะบอกให้เรามันดีเลยจะผมเป็นยังแกมกันดู
ไม่จะแจ้งมัน40 บาท
เป็นอยู่นี่มันก็เนี่ยเป็น
อืม
กิน
มันเป็นยังไง
กินลงข้างล่าง อ๋อกินแค่นี้นะ เดี๋ยวผมอ่านดูกัน มันขึ้นเรื่องกินมันขึ้นอยู่ที่นี่
อืม
มันเรื่องเสียดาย
มันมาของเอง
ครับพี่น้องอิ่มแล้วครับพุ่นนะครับ เหลือแต่หัวมันครับ พุ่นน่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายชายเล็ก Channel นะเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ